ทุกท่านครับขอบคุณนะฮะที่ท่านรักและเมตตาพวกเราตลก ตลกทุกคนบางคนก็ ยังลำบากอยู่ แต่ผมกำลังจะคิดอย่างนี้ว่าถ้าท่านลำบากใช้ชีวิตกันให้เป็นนะครับตลกครับ ลูกๆครับและหลานครับลูกศิษย์ครับน้องๆครับพี่ๆครับเราใช้ชีวิตให้เป็นหมายถึงว่าเวลาเราอยู่ เราสร้างอะไรไว้ โรเบิร์ตนะฮะ เป็นตัวอย่างที่ดีว่า ทุกวงการ มาไว้อะไรให้กับเขามาส่งเขาขึ้นสวรรค์นั่นหมายถึงตอนมีชีวิตอยู่ เขาทำอะไรไว้บ้าง เสียดายและอะไรครับ ไปดีนะน้องชาย รักเองไว้เบิร์ด โชคดีครับ เชิญนายกสมาคม
ครับก็ในฐานะ สมาคมตัวแทนศิลปินตลกประเทศไทยนะครับ ทุกคนคงมีอารมณ์เดียวกันก็คือความเศร้าโศกเสียใจนะครับ ก็ พยายามที่จะบอกกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนว่า เรารัก แล้วก็จะเก็บ โรเบิร์ตสายควัน ไว้ในหัวใจของพี่น้องชาวตลกทั่วไป ขอบคุณครับ
ลูกทะเลครับ เชิญครับ มีอะไรจะ
ถ้าถั่วและตายผมจะจัดให้ใหญ่กว่านี้อีกคอยดู
โอเคไหม
ก็รอวันนั้นครับ ขอบคุณครับรับปากแล้วนะ
กูจะบวชให้ด้วย กูจะบวชแล้วจะให้ท่านมหาสมปองโกนหัวด้วย แต่กูไม่โกนหนวดกูจะบวชให้มึงแบบให้เกียรติมึงเลย ขอให้มึงตายเถอะไอ้ละ
กลับขอบพระคุณมากพี่เป็ดจะทำอะไรให้ผมครับ
ไม่เอาแล้วกูก้อยเผามึงอย่างเดียวนะ
ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับที่ เพื่อนจากไปน้องจากไปด้วยความอาลัยทุกๆคน ก็อยากจะบอกกับพี่ๆแล้วก็น้องๆเพื่อน ร่วมอาชีพนะครับ อยากจะให้ทุกคนนะครับ ตระหนักไว้นะครับว่าเรื่องราวของสุขภาพเรื่องราวของ ความเป็นอยู่ของครอบครัวนะครับช่วยกันตระหนักให้ดีอย่าหลงระเริงกับในสิ่งที่ มันไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับพยายามรักษาสุขภาพกันไว้ให้มากๆก็แล้วกันครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณศิลปินทุกท่านครับ
ตอนนี้ ให้ฟังความรู้สึกของภรรยาโรเบิร์ตมานะครับบางท่านก็รู้จักบางท่านก็ไม่รู้จักแต่บางท่านก็เห็นตามข่าวคงรู้แล้วว่าคนไหนคือภรรยาโรเบิร์ตเขาอยู่กันมา10 กว่าปีครับอยู่กันมาแบบไม่มีอะไรเลยนะครับเชิญครับน้องแจ๋ว
ก็ ตั้งแต่สวดคืนแรก จนถึงวันนี้เป็นคืนที่6เป็นคืนสุดท้าย ก็ต้องขอกล่าวคำเดิมก็คือกราบขอบคุณ ทุกท่านทุกๆกัลยาณมิตรที่หลั่งไหลเข้ามามีน้ำจิตน้ำใจให้กับพี่โรเบิร์ต ขอบคุณเจ้าภาพในวันนี้ขอบคุณในทุกๆน้ำใจของทุกๆท่านค่ะขอบคุณมากค่ะ
น้องยุ้ยน้องใหม่เชิญครับ
ค่ะหนูในนามตัวแทนลูกสาวของพ่อโรเบิร์ตนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันครบรอบ7วันในการสวดพระอภิธรรมศพของพ่อนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาช่วยงานมาร่วมงานนะคะแล้วก็รักพ่อจนหนูสัมผัสได้จริงๆนะคะส่วนวันพรุ่งนี้นะคะจะเป็นวันที่ส่งดวงวิญญาณของพ่อไปสู่สุคติเป็นวันสุดท้ายจริงๆที่ร่างกายของพ่อจะอยู่ให้เราได้เห็นนะคะ แต่หนูเชื่อว่า ความดีของพ่อจะอยู่ในใจของทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รักพ่อค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะพรุ่งนี้นะคะเป็นวัน อยากให้ทุกคนที่รักพ่อและคิดถึงพ่อนะคะ มาร่วมส่งพ่อเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผมจะให้น้องคนนี้ที่เป็น
ตั๊ก บริบูรณ์ ตั๊กครับ มายืนกับผม ตรงนี้สนิทเพื่อนเอ๋ยพ่อค่อมพี่นุ้ยครับ พี่กิฟไหวไหมลูกพี่
เชิญครับอาจารย์
พี่นุ้ยเชิญครับพี่ลอก คืนนี้คือสุดท้ายนะครับ มันไม่รู้จะพูดคำไหนว่า ดีใจ ดีใจในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าพี่เบิร์ดเสียชีวิตไป ดีใจกับภาพที่ผมเห็น ผมไม่คิดไม่ฝันว่าทุกท่าน จะให้ความรักความเมตตากับตลกไทยอย่างพวกเรา ถึงขนาดนี้ นะครับเราดูแลกันจากวันแรกจนถึงวันนี้ ไม่ต้องบอกว่าเราดูแลกันขนาดไหน นะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวผมไม่สามารถขับเคลื่อนได้ ผมมี ลุงลุงอาอาเพื่อนพี่ ทุกคนนะครับที่เป็นแรงและกำลังใจที่ดีครับ ตั้งแต่วันพี่โรเบิร์ตป่วย นี่ครับคือกำลังใจคือยาที่ดี นะครับ สิ่งที่ดีที่มอบให้กับพวกเรา นะครับ
ครับ ก็ 7 วันที่ผ่านมาทุกๆวันเลยนะฮะ แขกก็มาร่วมงานกันเยอะจริงๆดีใจแทนพี่โรเบิร์ตจริงๆนะฮะ ประทับใจจริงๆครับ10 นิ้วฮะขอกราบขอบพระคุณจากใจครับขอบพระคุณครับ
พ่อ สักหน่อยพ่อ
ขอบคุณมากครับ
พี่นุ้ยจ๋าอ่ะพี่นุ้ย
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับท่านที่อยู่ในวันนี้นะครับแล้วก็มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็ท่านที่มาก่อนหน้านี้นะฮะขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับด้วยจิตใจ ที่ ไม่รู้จะพูด ขอบคุณยังไงฮะกับ ความที่ท่านได้รักพี่โรเบิร์ตนะครับ มากมายขนาดนี้จริงๆนะครับที่เหมือนกับพวกเรารักพี่ชายคนนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เมตตาตลกคาเฟ่อย่างพวกเราขอบคุณครับ
เดี๋ยวก็อีกนิดนึงนะเพราะว่าในสื่อโซเชียลเวลาเข้าไปผมก็มีความหงุดหงิดว่า
ครับป๋า
เวลาเราไลฟ์สดเราร้องเพลงเราสนุกสนานเฮฮากัน ถามพวกเราว่าพวกเราทำเพื่ออะไร เพื่อโรเบิร์ตครับ โรเบิร์ตเขาไม่อยากให้พวกเราเศร้าหรอกครับ บางคนอาจจะถามบอกมึงรู้ได้ไงผมก็จะตอบว่ากูรู้สิมึงก็ไม่รู้
ครับ
นะแล้วก็ บางโซเชียลเนี่ยบางทีน่ารำคาญนะที่เอาไปโพสต์นะฮะวันนี้ผมเข้าไปดูก็ มันน่าจะลบแล้วล่ะ
ลบแล้วครับ
ที่เอ่ยอ้างถึงโรเบิร์ตนี่นู่นนั่นอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันไม่เหมาะนะครับคนเขาเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
ไม่ใช่นักเลงนะแต่ว่า ถ้าว่ามันแน่จริงเรามึงมาพูดต่อหน้า มาพูดต่อหน้านะไม่ใช่ว่า ไอ้พวกเกรียนคีย์บอร์ดต่างๆเนี่ยผมว่ามันไม่ยุติธรรมกับน้องผมอะ ใช่ไหมที่ผมบอกว่ามันไม่ยุติธรรมกับน้องผมบอกว่า คนเราเกิดมามันก็ต้องมี ผิดพลาดมั่งอะมันก็มีเดินผิดเดินถูกไปบ้าง
ก็วันนี้เขาได้โทรมาขอโทษผมแล้ว
เอาแค่นี้ดีกว่า
นะครับแล้วก็เจ้าของแบรนด์ที่เขาเป็นเครือข่ายเขาบอกเขาไม่เกี่ยว ผมทำความเข้าใจได้แล้ว
รูปมึงก็เอาไปใช้ไม่ได้มึงเอารูปของโรเบิร์ตไปเอาไปโพสต์แล้วก็เอาไปเอาใส่ข้อความข้อมูลอะไรที่มันไม่ถูกต้อง
ถูกต้อง แล้วผมก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณเดินทาง มากราบขอขมาเขา เขาบอกว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้า ผมก็เลยบอกว่าซึมเศร้าแล้วทำไมคุณถึงทำแบบนี้เขาต้องกราบขอโทษ ผมก็บอกว่าคุณจะสอนคนคุณสอนได้แต่ไม่ใช่ณเวลานี้ ไม่ใช่ช่วงนี้ในการเรื่องยาเสพติดเพราะผมบอกว่ากูไม่ได้บอกเขาตายเพราะยาเสพติด
ลูกเมียเขาจะคิดไงวะ อยากให้มึงอยู่ในงานเนี้ย
ฮะ
จริงๆมันไม่ถูกต้องกับน้องผมอ่ะ มันน้องผมอ่ะน้องพวกเรา แล้ว ลูกเมียเขาก็กำลัง ทุกข์ระทมขนาดเนี้ย แล้วถ้าเกิดลูกเมียเขาเข้าไปอ่านนะมึงตอกย้ำอ่ะมันไม่ได้มีประโยชน์หรอก ไม่ได้มีประโยชน์ ผมว่ามันก็ต้องอยู่ในเนี้ย จริงๆมันไม่ยุติธรรมแค่นั้นเองที่พูดนี่ไม่ใช่ดราม่านะ ผมอ่านแล้วผมหงุดหงิดผมหงุดหงิดตั้งแต่กรณีของค่อมชวนชื่นแล้วมึงก็ต้องมาบอกว่าไม่โรเบิร์ตตายแล้วเมื่อไหร่ค่อมชวนชื่นแม่งจะตายจริงๆ ไอ้ค่อมแข็งแรงจะตายมันจะหลอกกินสนุกตำรวจทั้งโรงพักแถวบ้านมันได้เหรอ แข็งแรงมันก้มๆเงยๆอยู่ตลอดเวลา
พูดทำไม
เอาก็บอกไงก็แสดงมันแข็งแรงคนไม่แข็งแรงคนอายุ60กว่ามันยัง กินสนุกตำรวจในทั้งโรงพัก ไหนจะก้มจะเงย ไอเนี่ยก้มเป็นลงอะ ใช่ไหมเอานี่ไงก็พูดให้ฟังว่ามันไม่มีประโยชน์อย่ามาซ้ำเติมพวกเราเลยครับ อย่าซ้ำเติมความรู้สึกของพวกเราเลยคุณล้อเล่นอะไรก็ล้อเล่นได้ถ้าคุณล้อเล่นกับความรู้สึก ฝากไว้แค่นี้ครับขออภัยถ้าเกิดมันพูดอะไรไม่พูดจากความรู้สึกอะ ขอนมัสการพระเดชพระคุณด้วยฮะทั้ง ผมไม่เคยโมโหใครต่อหน้าพระมาก่อนเลยนะ จริงๆนะวันนี้อันนี้ครั้งแรกเลยที่โกรธต่อหน้าพระเลย
เสร็จแล้วยังอ่ะกูปวดเยี่ยวเหลือเกินแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผม
รีบมอบกันก่อนเถอะ
เดี๋ยวมอบ
กูอันตอนขึ้นแล้ว
ก็เดี๋ยว จะให้พี่เป็ด
เดี๋ยวผมขอ
นะฮะ
อีกคนหนึ่งพี่กระรอกเพราะวันนี้คือสุดท้าย หลังจากพรุ่งนี้ มันจะเหลือแค่ความทรงจำนะครับ พี่ลอกครับ พี่ลอกกับผม จะ ผ่านอะไรมาเยอะกับพี่โรเบิร์ตพี่ลอกครับ คืนนี้คือสุดท้ายพี่
ครับ
มีอะไรจะพูดเชิญครับ
ครับ ในนามของพวกเรานะครับที่เป็นตลกก็ต้องนะฮะกราบขอบพระคุณนะครับเจ้าภาพนะครับตลอด7วันแล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับที่ให้ความรักความเอ็นดูกับตลกคาเฟ่อย่างพวกเรานะฮะ
พวกเราทำดีที่สุดแล้วนะครับแต่เรารักษาเพื่อนเราไว้ไม่ได้นะฮะ เราก็เสียใจครับแต่พวกผมไม่สัญญา ว่าวันพรุ่งนี้นะครับ เราจะจัดงานให้เขาอย่างสมเกียรติและจะส่งเขาไปสู่ภพภูมิที่ดีขอบคุณครับ
เราจะทำให้ทุกคนได้เห็นนะครับ หรือว่าคนที่เคยว่าไว้ พวกเราตลกคาเฟ่เราจะจัดงานครั้งนี้ให้สมเกียรติกับที่เขาชีวิตเขาเคยเป็นยังไงผมไม่รู้แต่วันนี้เขาอยู่กับผมเขาจะต้องจากไปแบบยิ่งใหญ่ครับขอบคุณทุกท่านครับ